ครับผมในการจัดงานบ้านถวายหมู่บ้านสร้างสรรค์ครั้งที่ 5 นะครับ ระหว่างวันที่ 28 ธันวาคมปีนี้จนถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้านะครับ เป็นการจัดงานครั้งที่ 5 ของหมู่บ้านถวายของเรา ซึ่ง การจัดงานจะมีการแสดงและก็การประกวดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ รวมทั้งมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการหลายร้อยกว่าบูธนะครับ ที่ตัวหมู่บ้านถวายของเราครับก็เชิญชวนเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านถวายเจ้าบ้านถวายของเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะมาเข้ามาแอ่วเชียงใหม่ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเจ้าบ้านถวายเราได้จัดกิจกรรมพิเศษไปต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านรวมทั้งการลดราคาพิเศษตัวนะครับ 10-50% ตัวครับขอบคุณครับ
กิจกรรมมีอย่าง
กิจกรรมก็มีการแสดงพื้นบ้านนะครับการแสดงแล้วรวมทั้งการ แข่งขันนะครับรำวงย้อนยุค รวมทั้งการ ฟ้อนแมวนะครับฟ้อนแมวประยุกต์แล้วก็มีการประกวดผลิตภัณฑ์3รูปแบบด้วยกันก็คือผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ที่จะออกสู่ตลาดโลกนะครับแล้วก็การประกวดการแต่งเส้นเดินลายลงรักปิดทองซึ่งปีนี้โจทย์ของเราจะเป็นแจกันไม้ขนาดใหญ่แล้วก็การประกวดของตกแต่งบ้านนะครับซึ่งการประกวดก็จะได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆขึ้นมาในตัวหมู่บ้านถวายของเราครับผม